บอลมีเวลา 2 วันหรือ 48 ชั่วโมง เพื่อจะขี่เวฟไปสมทบกับคณะที่เขาจะไปรอที่ด่านเวียดนาม ได้ทันหรือไม่ นี่แหละพี่น้องความบันเทิงของแท้ โอ้ยเซเซเซพี่ใหญ่ ถ้าไม่อยากเป็นโรคปอดอึบไว้ ถ้าทรงตัวไม่ดีแล้วเอ็นไปทางนั้นนี่โอ้โหกับเซิร์ฟเก่า คือมันกระแทกทุกคนมันกระแทกปั้งปั้งปั้งแล้วก็เจอฝน แล้วผมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มตัวร้อนแล้วจริงๆอ่ะถ้าตัดสินใจได้อ่ะผมอยากจะนอนตรงนี้แล้วผมจะไม่อยากไปต่อแล้ว อันนี้พูดจากใจ เที่ยงคืนกว่ายังไม่ถึงที่พักยังอยู่บนถนนอันขรุขระของประเทศลาว ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ EP 1 ของทริปขี่เวฟไปตะลุยประเทศเวียดนาม โดยมียาง Camel ยางดีมาตรฐานสากลที่จะมาติดรถไอ้เจ้าเวฟบึกบึนไปในทุกการเดินทาง โดยทริปนี้ผิดแผนตั้งแต่เริ่มต้นการเดินทางทำให้เราออกมาจากกรุงเทพในตอน1 ทุ่ม และตามหลังกับคณะทัวร์อื่นๆ ที่ตอนนี้เขากำลังนอนหลับสบายอยู่ณด่านชายแดนลาวเวียดนาม บอลจึงต้องหวดลุยเดี่ยวเพื่อไปให้ทัน มาดูกันนะครับว่าระหว่างทางบอลจะได้เจอเรื่องราวอะไรบ้าง จะมีความพังความบรรลัยอะไรรอเราอยู่ เส้นทางจะเป็นยังไง และจะเจอวิวอะไรสวยๆ หรือจะเจอเรื่องราวอะไรที่ไม่ได้คาดคิดบ้างไปครับถ้าพร้อมแล้ว ออกไปลุยกันไปกันต่อ สวัสดีฮะ ตอนนี้1 ทุ่ม 5 นาทีนะฮะ ก็อัปเดตกันแบบเรียวๆนิดนึงนะทุกคนมีเหตุให้ผิดแผนหลายสิ่งอย่างฮะ แล้วก็ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นใน title เนี่ยนะครับทริปนี้จะเป็น EP แรกนะฮะของการขี่เวฟไปยังเวียดนามไอ้เจ้าเวฟบึกบึนไม่เคยข้ามไปประเทศเวียดนามมาก่อนนะ แต่มีเหตุที่มันฉุกเฉินฮะทุกคนบอลมีนัดกับหมอในวันนี้ และทริปก็ไม่สามารถเลื่อนได้ทำให้มีเหตุที่ต้องบีบหัวใจ แล้ววันนี้นะฮะบอลก็ได้รับยาต้านไวรัสชุดแรกนะครับ ซึ่งจากนี้ไปบอลจะต้องกินยาต้านไวรัสตลอด ซึ่งมันจะเดือดมากฮะทุกคนเพราะว่าบอลเลื่อนการเดินทางไม่ได้เลื่อนวันนัดหมอไม่ได้ และตอนนี้ฮะทุ่มกว่าแล้ว บอลยังอยู่ที่กรุงเทพเขตบางกอกน้อยอยู่เลยในขณะที่สมาชิกในทริปนี้หลายคนนะเราไปกันหลายคน เวลานี้เขาอยู่ที่ด่านห้วยโขนจังหวัดน่านเพื่อที่พรุ่งนี้8โมงเช้าเขาจะข้ามด่านนะครับ แล้วก็ไปยัง ด่านเวียดนามนะครับ ไปนอน standby ดังนั้นบอลมีเวลา 2 วันหรือ 48 ชั่วโมง เพื่อจะขี่เวฟตามคณะไปให้ทันนะครับ การเข้าลาวไม่มีปัญหาเพราะว่าพี่พลผู้ชายอัมพวานะฮะเขาได้ทำเรื่องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บอลพรุ่งนี้จะข้ามด่านคนเดียวในขณะที่ทุกคนข้ามไปตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้แหละฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลุ้นดูฮะจากที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับไปยังด่านห้วยโกนนะครับจังหวัดน่านระยะทางประมาณ 800 กิโลฮะทุกคนเดี๋ยวขี่กันผ่านกลางคืนเนี่ยฮะแต่เดี๋ยวถ้าง่วงเราก็อาจจะแวะพักงีบ และเมื่อถึงด่านนะครับเราก็จะมีทีมงานมาพาบอลข้ามไปยังฝั่งลาว และไปกันต่ออีก 350 กิโลที่ไม่ใช่ถนนปกติใครหลายคนรู้จักประเทศลาวจะรู้ดีว่าถนนโคตรโหดและบางช่วงอย่างทริปก่อนที่พี่พลไปนะฮะช่วงพายุวิภาเข้าพอดีทางขาดน้ำป่าเข้านะครับถนนขาดอันนั้นรถออฟโรดไปไม่ได้แต่รถมอเตอร์ไซค์ต้องนั่งเรือข้ามแม่น้ำไปไม่แน่ใจนะว่า EP 1 จะเป็น EP เปิดและ EP จบหรือเปล่านะว่าบอลสามารถไปเวียดนามได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันดูแล้วกันนะทุกคนว่าการเดินทางครั้งนี้จะเดือดแค่ไหนบอลจะไปสมทบกับคณะที่เขาจะไปรอที่ด่านเวียดนามได้ทันหรือไม่ไปครับลุย 48 ชั่วโมงเพื่อให้ถึงด่านเวียดนาม 5 ทุ่มครึ่งนะถึงนครสวรรค์ตอนนี้เราก็ทำระยะทางได้200 กว่าโลนะด่านห้วยโกนนะครับเป้าหมายแรกของเราก็อยู่ห่างอีก550 กิโลทุกคนไปกันต่อฮะยังได้อยู่ ตี 1:30ทุกคนอำเภอเมืองพิษณุโลกขอแวะล้างหน้าล้างตากันหน่อยฮะล้างหน้าล้างตามาพอให้ได้สดชื่นทุกคนโคตรจะเมื่อยเลยนะขี่กันมายาวๆแบบแทบไม่ได้พักกันนะครับเพราะว่าอยากจะทำเวลานะไปให้ถึงด่านห้วยโขนให้เร็วที่สุดเพราะว่าหลังจากที่ข้ามด่านห้วยโขนเนี่ยจะต้องเดินทางต่อไปยังประเทศเวียดนามนะครับบริเวณด่านชายแดนเดียนเบียนฝูทันทีเลยนะครับเพื่อไปสมทบกับเหล่าคณะผู้เดินทางนะฮะที่เขาตอนนี้กำลังนอนหลับสบายนะฮะอยู่ด่านชายแดนห้วยโขนลาวนะครับและในการเดินทางแบบนี้ผิดแผนแทบไม่ได้เลยนะถ้าผิดแผนเราไปไม่ทันคณะข้ามเวียดนามไม่ได้แน่นอนเพราะว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเราไม่สามารถข้ามไปคันเดียวคนเดียวได้ต้องใช้ทัวร์ดังนั้นในการเดินทางล้อเนี่ยบอลก็ไปเปลี่ยนมาล่าสุดเลยนะดอกยางอย่างดีนะครับรับรองว่าลวดเส้นเล็กๆตำไม่เข้าแน่นอนสำหรับยาง Camel นะฮะแบรนด์นี้บอลใช้มาลุยทุกเส้นทางฮะไม่ว่าทางดำทางดอยนะครับลุยกันมานะฮะเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วเพราะว่าเขาผลิตและจัดจำหน่ายนะครับทั้งในประเทศไทยส่งออกด้วยนะฮะกว่า 50 ปีเลยโรงงานเขาอยู่แถวอ้อมน้อยนะครับไปดูมาแล้วใหญ่โตนะครับยางของเขาเนี่ยฮะก็คุ้มค่าคุ้มราคาที่สำคัญได้มาตรฐานสากลเราลุยเองใช้เองใช้จริงมาในหลากหลายเส้นทางมากๆนะฮะอันนี้กล้าการันตีบางทีหัวยาวๆแบบนี้ยางมันจะร้อนนะครับถ้าหากไม่ได้คุณภาพเนี่ยอาจจะยางแตกยางระเบิดหรือว่ายางมันกัดกันแต่เนี่ยฮะเรามั่นใจฝากภารกิจอันนี้ไว้กับยาง Camel ถ้าใครมียางในดวงใจก็ใช้ไปฮะแต่ถ้ายังไม่มี ยาง Camel ฮะยางไม่แพงและเส้นหนึ่งนะฮะราคาแค่ไม่กี่ร้อยยางในเนี่ยก็หลักสิบเท่านั้นบอลเคยหวดไปนะฮะถึง 10,000 โล 12,000 ก็เคยมาแล้วฮะมีให้เลือกหลากหลายขนาดแล้วก็หลากหลายดอกยางหลากหลายลายด้วยฮะแล้วแต่ก็ใช้กันในแบบที่เราเดินทางอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราไปลาวก็จะลุยหน่อยนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นดอกยางกึ่งวิบากเม็ดข้าวโพดนะอ่ะว่าแล้วไม่ให้เสียเวลาฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่ออีกสักหน่อยแต่ว่าต้องขอพักสักนิดนึงนะฮะไม่งั้นไปต่อที่ยังด่านชายแดนเวียดนามไม่ไหวแน่ฮะอ่ะไปฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปสมทบกับคณะนะครับที่เขาจะเดินทางไปเวียดนามได้ทันท่วงทีครับผม ทุกคนตอนนี้ 2:07 นะฮะ ขอพักสัก4 ชั่วโมงเดี๋ยว6 โมงตื่นมาลุยกันต่อฮะเผื่อพรุ่งนี้ต้องขี่ทั้งวันแล้วก็ขี่ข้ามคืนนะฮะจะได้มีแรง ยังไงเราต้องไปให้ถึงเวียดนามนะครับตามนั้นราตรีสวัสดิ์นะทุกคนพรุ่งนี้มาลุยกันต่อเดี๋ยวไปดูว่าทางที่ลาวจะโหดแค่ไหนกับช่วงหน้าฝนและน่าจะมีพายุเข้าด้วยฮะคุณนายฮะราตรีสวัสดิ์ครับผม ไปลุยกันต่อฮะ 6:16 ยังอยู่ห่างชายแดนอีก 420 กิโล ตอนนี้ GPS นะฮะบอกว่าเราจะไปถึงด่านห้วยโขน ในตอน บ่ายโมงครึ่ง แต่เอาเข้าจริงน่าจะไปถึงสัก บ่ายสองครึ่ง ไม่ก็อาจจะบ่าย 3ก็ได้ทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องแวะกินข้าวนะ ซึ่งบอลก็พยายามจะทำเวลาให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าพอข้ามลาวเนี่ยเหลืออีก350 กิโลที่ทางจะโหดนะฮะหลายช่วงนะครับเป็นถนนลูกรังนะฮะแล้วก็อาจจะมีดินสไลด์ด้วยนะครับแล้วก็ ฝนตกนะฮะก็จะทำให้เราไปได้ช้าลงไปอีกนะครับซึ่งถ้าหากว่าขี่ในยามค่ำคืนนะครับจากลาวไปยังด่านเวียดนามเนี่ยไม่สนุกแน่นอนแต่ยังไงเราก็ติดค่ำแน่นอนนะฮะ ซึ่งก็ตามนี้ตามนั้นทุกคนเอาเป็นว่าถ้ายิ่งค่ำนะครับมันจะยิ่งทำเวลาได้ยากทำเวลาได้ช้าแล้วก็อาจจะทำให้ไปถึงด่านเวียดนามนะครับไม่ทัน ในตอนเช้าอีกวันหนึ่งที่เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ข้ามแดนไปทางฝั่งโน้นเราก็จะข้ามไม่ได้ก็เป็นอันเกมฮะก็จะจบแค่ EP นี้แหละครับ EP เปิดแล้วก็จะเป็น EP ปิด วัดภูมินทร์ GPS ก็พามาผ่าใจกลางเมืองเลยทุกคนก็ถือว่าได้ผ่านชมแหล่งท่องเที่ยว ในหลากหลายนะฮะที่ของใจกลางเมืองน่านเลยทุกคนอยู่ติดๆกันเลยไม่ว่าจะเป็นวัดภูมินทร์นะครับหรือว่าวัดช้างอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะฮะแล้วก็ ซุ้มลีลาวดีนะฮะวัดสวยๆเยอะนะครับใจกลางเมืองแต่เราไม่มีเวลาให้แวะชมทุกคน แค่ผ่านชม ไปกันต่อ ชันเอาเรื่องเลยนะตรงนี้ฮะข้ามเขาครับผม เรายังอยู่ห่างด่าน 26 กิโลเท่านั้นเองฮะ ก็น่าจะไปถึงก่อนบ่าย 2แล้วครับผมตอนนี้ได้ประสานทีมงานของพี่พล นะครับผู้ชายอัมพวานะฮะเขาข้ามไปแล้วทุกคนแต่ว่าเขามีทีมงานนะครับ standby รอรับผมซึ่งเก็บตกเหลืออยู่คนเดียวแต่หวังว่าก่อนจะไปถึงด่านฝนจะไม่ตกนะ โอ้ นี่เรากำลังอยู่บนถนนลอยฟ้านะครับผม นู่นคุณแดนทีมงานพี่พล โอ้โหทุกคนหมดสิ้นความบันเทิงแล้ว800 กิโลขี่มาฝนไม่ตกเลยคุณแดนเนาะครับผมโอเคนำไปเลยโอ้โหฝนตกต้อนรับพอดีทุกคน ตามเขาไปฮะไปหน้าด่านนี่ฮะขี่มาถนนดีๆนะข้างหน้าก็จะเป็นด่านชายแดนลาวฮะถนนก็อย่างที่เห็นฮะเตรียมตัวบันเทิงได้เลยแล้วนี่ฝนตกด้วยโอ้โห ตามนี้ทุกคนตอนนี้เราข้ามมาอยู่ฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งเอกสารทุกอย่างง่ายมากนะฮะดำเนินการผ่านพี่พลผู้ชายอัมพวาที่เขาทำเอกสารทั้งไทยมาลาวนะครับแล้วก็ลาวไปเวียดนามแล้วก็ทั้งขาไปขากลับนะครับถึงแม้ว่าบอลจะมาช้าแต่นี่ฮะคุณแดนขอบคุณมากนะฮะเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ไหมฮะ ผมไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
ขอบคุณมากฮะและทางในลาวเห็นพี่พลบอกตอนนี้เละเลยดีใช่ไหม
ครับผมตอนนี้ทางขาดแต่ว่าตอนนี้เขาซ่อมเสร็จแล้ว
ส่ง แต่ก็พอไปได้
ครับ
ขอบคุณมากนะฮะ
ครับ
โอเคทุกคนไปฮะเดี๋ยวเราเตรียมลุยกันต่อซึ่งตอนนี้ฮะไปยังด่านชายแดนนะครับที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะไปอีกระยะทาง350 กิโลสู่ด่านชายแดนเดียนเบียนฝูนะครับประเทศเวียดนามซึ่งทางจะโหดขนาดไหนผมบอกได้เลยฮะว่า ไอ้800 โลที่เราหวดมานะฮะจากไทยอันนั้นนะฮะเด็กๆของจริงรออยู่จากนี้ไปฮะความบีบหัวใจก็คือถ้าหากว่ามันค่ำนะครับที่บอลได้ทำเวลาตอนนี้บ่าย 2 5 ชั่วโมงก่อนฟ้าจะมืดซึ่ง GPS บอกว่า 9 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงเป้าหมายนะฮะยังไงวันนี้ติดมืดแน่นอนแล้วถ้ามืดทางโหดๆทุกคนลองจินตนาการดูถนนเละๆนะฮะแตกระแหงนะครับช่ำๆแล้วยิ่งถ้ามีฝนตกเข้ามาอีกคือบอกได้เลยว่าไม่แน่ใจว่าคืนนี้ตี 2ตี 3จะถึงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะพรุ่งนี้8 โมงเช้าบอลจะต้องไปให้ถึงด่านชายแดนเดียนเบียนฝูเพื่อจะข้ามพร้อมคณะข้ามไปเวียดนามไม่สามารถข้ามคนเดียวได้เหมือนที่ลาวฮะจะต้องมีคณะไปพร้อมๆกันนะฮะหลายคันตามนั้นฮะฉะนั้นถ้าหากไปไม่ทันคือทริปนี้จบตั้งแต่ EP นี้แล้วครับผมอ่ะไปลุ้นกัน ไป สู่ด่านชายแดนเวียดนามเดียนเบียนฝู โอ้ยลืม เรามาฝั่งลาวเราต้องวิ่งเลนขวาทุกคนไม่ใช่เลนซ้ายโอ้ยลืมตั้งสตินะเข้ามาในลาวนี่ต้องตั้งสติเรื่องถนนนิดนึง นี่ฮะทุกคนถ้าตรงไปนี่คือหลวงพระบางแต่เราจะไปทาง เมือง อุดมไซ นี่ฮะทุกคนในประเทศลาวนะวิวภูเขานะฮะตลอดทางเลยฮะขุนเขาใหญ่แล้วตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วฮะแต่ตอนตกเราก็ไม่กังวลนะเราขี่ได้แบบสบายๆฮะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนดอกยางมานะครับอย่างที่บอกไปนะยาง Camel นะดอกยางเขาเยอะยิ่งดอกยางใหม่กึบๆนะฮะมันก็จะสามารถยึดเกาะถนนได้ดีนะไม่ว่าจะ เวลาฝนตกนะครับหรือว่าลุยโคลนอะไรพวกนี้ฮะ
Baby, we're children of summer, we're meant to be free. Honey, we're not like the others, no reason to be. And my ventures, they brought me to places I've never
โอ้พระเจ้า ว้าวได้อยู่ <laughs> ไป
But you can walk through this world without a few punches upon your chin.
ดูบนหัวมันดิทุกคน
Lost you somewhere between 20 and 23.
ดำมืดเลย เจ้ากรรมนายเวรมารออยู่แล้ว
But I still hold you dear despite the heartbreak
ดูเหมือนน่าจะรอดจากวิบากกรรมก้อนเมฆเมฆฝน <laughs> แต่นี่ทุกคนทางขาดอย่างที่บอกโอ้โหแล้วทุกคนลองจินตนาการดูนะว่าถ้ามันมืดนะครับแล้วเจอทางประมาณนี้ตลอดแล้วก็ฝนตกโอ้โห ผมบอกได้เลยว่านรก เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงลูกพี่โอเค โอ้ยเซ ทางเละแล้วฝุ่นด้วยโอ้โหฝุ่นช้ำเลยทุกคนเราไหวตัวเรารู้อยู่ว่ามาลาวนี่ต้องเจอทางโอ้โหดูข้างหน้าดิ ยาวๆทุกคนบอกแล้วว่าทางแบบนี้ยาวๆเลย โอเคไปนี่แหละพี่น้องความบันเทิงของแท้ <laughs> โอ้โหพี่ใหญ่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  พี่ใหญ่โอ้โห ไม่วันยะวันยังเลยนะครับพี่ใหญ่ อึบไว้อึบไว้ ถ้าไม่อยากเป็นโรคปอดอึบไว้ โอ้โหอย่างสวยไอ้ยะ อ่ะตรงนี้ฮะทุกคนเชื่อว่าเป็นแม่น้ำที่คนไทยทั้งประเทศรู้จักรู้ไหมแม่น้ำอะไรอันแน่เชื่อว่าต้องรู้แน่นอนอยู่แล้วฮะนี่คือแม่น้ำโขงทุกคนและเมืองที่อยู่แถวๆนี้นะก็จะเป็นเมืองปากแบงฮะทุกคนแม่น้ำโขงแห่งนี้จะไหลผ่านเมืองหลวงพระบางนะฮะมาตั้งแต่เชียงของนะครับดังนั้นถ้าใครอยากสัมผัสบรรยากาศพิเศษในการนั่งไปหลวงพระบางนะฮะสามารถไปนั่งเรือที่เชียงของ นั่งเรือเลยทุกคนแล้วก็ล่องแม่น้ำโขงเนี่ยฮะมาแวะที่ปากแบงแห่งนี้แหละฮะแล้วก็ยาวไปหลวงพระบางนะฮะตรงนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามนะทุกคนอ่ะประมาณนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะแวะเช็คอินนะครับทางผ่านก็ถนนหนทางก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะบางช่วงก็จะขรุขระนะครับดินถล่มนะครับดินสไลด์นะครับฝนตกนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าบางช่วงก็ยังเป็นทางลาดยางไม่แน่ใจว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงตอนนี้เราห่างมาจากด่านได้ประมาณ30 กิโลแล้วก็นี่แหละฮะทุกคนบอลไหวตัวทันบอลก็เลยเปลี่ยนยางนะเป็นยาง Camel นะฮะก็เป็นลาย CM 704 นะฮะอันนี้เป็นยางแบบกึ่งวิบากยางของ Camel เนี่ยมีหลากหลายลายมากนะก่อนหน้านี้บอลก็ใช้อีกแบบหนึ่งสำหรับถนนทั่วไปนะครับอันนั้นก็วิ่งทางดำได้สะดวกนะครับแต่เวลาเป็นวิบากหรือกึ่งวิบากเนี่ยฮะทางเรียบๆเนี่ยครับมันจะเลี้ยวยากนะครับบังคับยากนิดนึงแต่สำหรับลาย CM 704 บอกได้เลยนะว่า control ทางลาบนะครับถือว่าโอเคเลยเพราะว่าบอลก็หัวตุนเหล็กมาจากนนทบุรี800 กว่าโลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมันสามารถลุยทางลูกรังนะครับทางโคลนนะครับอย่างที่บอลกำลังจะไป300 กว่าโลในประเทศลาวอย่างที่บอกไปฮะยาง Camel มีให้เลือกหลากหลายลายหลากหลายแบบหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดเราใช้ลุยจริงไปในทุกสถานที่นะฮะเข้าสู่ปีที่5นะครับดังนั้นเราก็เลยกล้าการันตีเนี่ยฮะยางในหลัก10ยางนอกหลักร้อยพร้อมให้เราได้ออกไปลุยเส้นทางใหม่ๆนะครับในทุกเส้นทางแบบไม่ต้องกังวลใจว่าเฮ้ยยางมันจะแพงเกินไปอีกอย่างสามารถเปลี่ยนได้บ่อยๆแล้วก็เวลาเรามาลุยอย่างเงี้ยฮะทางวิบากเราก็เปลี่ยนเป็นดอกวิบากนะครับสลับไปให้เหมาะกับการใช้งานแล้วการเดินทางเราจะสนุกมันและปลอดภัยไปฮะไปลุยกันต่อออกไปค้นพบเส้นทางใหม่ๆในแบบของบอลแน่นอนว่าเป็นทางลูกลัง <laughs> ลุย
Brianna's such a god and goddess, could get anyone she likes. But when she's looking at me like that, I know she's only mine. My friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone.
ขอบใจด้วยไอ้นี่ไอ้เขาใจดีเขามาเดินให้ชีเทียมหน้าแข้ง <laughs> ขอบคุณด้วยโอเคเขามาเดินสำรวจให้เราว่าลึกไป <laughs> คนลาวน่ารักทุกคนคนลาวใจดี
Me. Well, I'm a sucker for it, give it to me. The way she's looking at me, she's so damn perfect. It's so damn worth it, the secret we keep. Yeah, I'm a sucker for it.
จริงๆมันเป็นถนนลาดยางนะแต่ว่ามันโดนดินที่สไลด์จากภูเขามากลบ <laughs> ทำให้กลายเป็นถนนลูกรังไปแล้ว ที่เห็นภูเขานี่คือกล้วยล้วนๆเลยนะทุกคนของประเทศจีนเขาแหละเคยดูข่าวอยู่ฮะว่าประเทศจีนเขา มาปลูกกล้วยที่ประเทศลาวเนี่ยฮะปลูกกันเยอะมากแล้วก็ใส่สารเคมีแล้วมันก็ไหลลงน้ำนะครับทำให้ประชาชนเดือดร้อนเราได้มาเห็นกับตาทุกคนเพราะว่ามันเยอะจริงๆเป็นภูเขาเลยตอนนี้ยังอยู่ห่างเป้าหมายอีก200 โลมาได้ประมาณ150 โลแล้วแต่เริ่มเหนื่อยกับการกระแทกกระเทือน <laughs> เหมือนกระแทกมาตลอดทางไง รถบรรทุกโคตรยาวเลยขอแวะซะหน่อยทุกคน ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็เวลา 5:30นะทุกคนจริงผมเหนื่อยมาก คือมันกระแทกทุกคนมันกระแทกปั้งปั้งปั้งแล้วก็เจอฝน แล้วก็มาแดดแล้วมันก็กระแทกแล้วก็เจอฝุ่น แล้วเราก็หวดมาตั้งแต่เมื่อคืนเพิ่งได้นอนไป3ชั่วโมงกว่าแต่เป็น3ชั่วโมงที่หลับลึกทุกคน คือวิวมันสวยจริงทุกคนดูทิวเขาล้อมรอบนะฮะ แล้วก็วัดนี้ผมเคยมา แล้วเข้าไปตรงตีนเขาตรงนั้นมีน้ำตกโคตรสวยชาวบ้านก็อาบน้ำ เขาซักผ้ากันตรงน้ำตกตรงนั้นแหละฮะผมเคยเข้าไปตอนผมมาเที่ยวลาวทั้งประเทศ90วันนะครับตอนนั้นขี่มอไซค์เที่ยวเหมือนกันแต่ว่าเป็นมอไซค์ของเวียดนามก็ขอพักตรงนี้แป๊บนึงทุกคนเนี่ยฮะเจดีย์สวยงามนะครับกับวัดนะฮะสวยงามแล้วก็เดี๋ยวไปต่อครับ ยืดเส้นยืดสายกันพอสมควรแล้ว ยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยทุกคน350โลเพิ่งมาได้100กว่า ไปฮะลุยกันต่อมาดูกันว่า วันนี้กว่าจะถึงที่พักจะถึงตีเท่าไหร่จะมีความวิบากกรรมอะไรรอเราอยู่อีกบ้างไปฮะลุย ก็อาบน้ำกัน ริมทางแบบนี้เลยนะน้ำธรรมชาตินะฮะเย็นสบาย โอ้ตอนนี้ 18:36 ทุกคนใกล้จะมืดเข้าไปทุกที เรายังเหลืออีก180กิโลนะจะว่าไปก็ประมาณครึ่งทางถ้าจะถึงที่พักก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเดี๋ยว มาว่ากัน บ๊ายบาย ร้านนี้น่าจะมีอาหารตามสั่งโอเคร้านนี้ก็จะมีแบบ เนี่ยฮะพวกลาบแกงข้าวเปียกเฝออะไรพวกนี้ฮะเอากะเพราหมูสับไข่ดาวราดข้าวจานหนึ่งนะครับเอาพิเศษเด้อ มาแล้วทุกคนกะเพราหมูสับไข่ดาว อย่างเยอะ 40,000 กีบตีเป็นเงินไทย70 บาทคิดให้เรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนขอเติมพลังก่อนไปกันยาวๆ สวัสดีครับพี่พล ขออนุญาตอัดวิดีโอโชว์ในกล้องหน่อยนะครับผู้ชายอัมพวา นี่เดิมทีอะกะว่าเราจะได้เจอกันตอนค่ำน่าจะไปถึงสักประมาณ 4-5 ทุ่ม แต่ดูทรงแล้วเราคงได้เจอกันพรุ่งนี้ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้จะปิดคลิปก่อนแต่การปิดคลิปครั้งนี้ไม่รู้ว่าปิดคลิปแบบจบนี่คือจบเลยจบกันที่ EP นี้แหละ <laughs> หรือว่าจะได้ต่อ EP 2เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่เมืองอุดมไซอยู่เลยแล้วก็ดูเหมือนว่าทางอีก140กิโลนี่โอ้โห5 ชั่วโมงมั้งแล้วผมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วพี่พลถึงโรงแรมแล้วนะ เพิ่งถึงเนี่ยนะ พี่พลเข้าด่าน8 โมงใช่ไหมตอนนี้ประมาณ3 ทุ่ม11 ชั่วโมงถ้าเทียบบัญญัติไตรยางกันนี่ผมก็น่าจะถึงโรงแรมประมาณสักตี 3เดใช่ไหมเพราะผมเข้าบ่าย 2ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าผมเริ่มตัวร้อนแล้วจริงๆอ่ะถ้าตัดสินใจได้ผมอยากจะนอนตรงนี้แล้วผมจะไม่อยากไปต่อแล้วอันนี้พูดจากใจ
ไม่เอาไม่ใช่เราต้องมา
มันตั้งใจแล้วไงว่าต้องไปให้ถึงอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวว่ากันแต่ถ้าหากผมน็อกระหว่างทางเวียดนามพี่พลเขาทำทัวร์มานานเวียดนามเนี่ยไม่สามารถเล่นเส้นทำอะไรยังไงให้ผมข้ามไปคนเดียวไม่ได้ก็เอาเป็นว่าไปฮะทุกคนไปกันต่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอผู้ชายอัมพวาสำหรับ EP นี้ในหน้าแบบนี้แล้วกันนะครับใครอยากมาเวียดนามหรืออยากมาเที่ยวลาวนะครับไปดูในเพจผู้ชายอัมพวาได้เขาจะเป็นคนที่จะพาเราไปเอเวอเรสต์นะครับแล้วเขาก็เคยพาเราไปแชงกิล่านะครับเอาเป็นว่าหน้าตาเขาแบบนี้นะทุกคนเหมือนโจรนิดนึงแต่บริการดีน่ารักเอาเป็นว่า EP นี้เจอเขาแบบนี้แล้วกันแล้วก็หวังว่า EP หน้าเราจะได้เจอเขาตัวเป็นๆที่เวียดนามถ้าไปไม่ถึงเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตพูดจริงซีเรียส ครับบ๊ายบายครับตามนั้นทุกคน ไปฮะลุยต่อเขาเพิ่งถึงโรงแรมกัน 3 ทุ่มครึ่งทุกคนไปกันต่อแล้วก็ นิดนึงขอพูดจากใจจริงนะครับ ขายของหน่อยรอบสุดท้ายฮะทุกคนเพราะว่าหลังจากนี้ผมคงไม่มีอารมณ์มานั่ง อวยยาง Camel นะครับแต่จริงๆอ่ะบอกตรงๆว่าไม่ได้อวยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นผมใช้ยาง Camel มาเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วใช้จริงลุยกันมาจริงๆอย่างเมื่อวานกลางคืนถ้ายางรั่วยางมีปัญหายางระเบิดซึ่งทุกคนจะเห็นผมหวดแบบตูดเหล็กคือบ่อยบ่อยมากๆคือมียางในยางอะไรแต่ผมเปลี่ยนเองไม่เป็นนะครับฉะนั้นถ้าหากว่ามันมีปัญหาระหว่างทางผมไม่สามารถเปลี่ยนได้ฉะนั้นทุกคอนเทนต์ที่คุณเห็นหวดตูดเหล็กค่ำๆมืดๆแบบนี้ฮะบอกได้เลยว่าที่ทำภารกิจสำเร็จนับไม่ถ้วนมาจนถึงทุกวันนี้ฮะถ้ายางมันไม่ดีจริงนะครับมันอยู่กับผมไม่ได้และแน่นอนครับทุกคนยาง Camel ย้ำเสมอฮะคุณภาพดีขนาดนี้ราคาโคตรคุ้มยางในหลักสิบยางนอกไม่กี่ร้อยครับผมอ่ะตามนั้นไปต่อฮะลุยเอามาไว้ข้างหน้าดีกว่ามันเริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้ GPS บอกว่าจะไปถึงตอน 01:09 น.ก็หวังว่าสักไม่เกิน 02:00 ก็น่าจะยังพอได้มีเวลานอนทุกคน แต่ถ้าหากอย่างที่บอกเทียบบัญญัติไตรยางตามที่พี่พลบอก ตี 3:30 ตี 4นี่พรุ่งนี้เราน่าจะหมดแรง แต่เอาให้ไปถึงก่อนแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่า ไปฮะ 140 กิโลเมตร
Give me a reason, baby, something that I can understand. Lit up the sky tonight.
ประเด็นคือเวลาอยู่ข้างๆเสียว ถ้าทรงตัวไม่ดีแล้วเอ็นไปทางนั้นนี่โอ้โหกับเซิร์ฟเก่า ทุกคนตอนนี้เหลืออีก 84 กิโลเมตร เราอยู่ในเข้ามาจากอุดมไซแขวงอุดมไซตอนนี้เราอยู่เข้ามาในแขวงพงสาลี ก็คือเป็นแขวงที่อยู่เหนือสุดของประเทศลาว อากาศก็จะเริ่มหนาวๆเย็นๆครับผม ซึ่งในตัวเมืองพงสาลีนี่อยู่ไปไกลเลยหิมะตกด้วย เอาไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนหิมะตกจริงๆ แต่นานๆจะตกทีคล้ายๆซาปาที่เรากำลังจะไปเนี่ยหิมะตกเหมือนกันที่ซาปาแต่ว่านานๆตกทีแล้วแต่ช่วงอากาศแล้วแต่ช่วงปี โอ้ยทางดีกว่าช่วงก่อนถึงอุดมไซทุกคน แต่ก็ไม่ได้ดีมาก เนี่ยฮะสภาพอย่างที่เห็นเลยครับผม มีแบบนี้มาทักทายเป็นระยะระยะ หลุมก็มีให้หลบเป็นระยะระยะเช่นกัน
Lit up the sky tonight. Let's set the world alight.
ตอนนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่เริ่มกังวลใจทุกคน แม้ว่าจะเที่ยงคืนนิดๆอากาศมันหนาวอยู่แล้วนะแต่ผมรู้สึกเหมือนมันหนาวแบบ หนาวๆเย็นๆเหมือนฝนน่าจะรออยู่ข้างหน้าหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจ และอย่างวันนี้เป็นคืนฟ้าสว่างนะแต่ข้างหน้าเราเนี่ยครับเหมือนกับว่า มีเมฆฝนดักรอเราอยู่เลยทุกคน อันนี้เป็นอย่างเดียวเลยทุกคนที่ไม่อยากให้เจอตอนนี้ก็คือฝนตกยามค่ำคืนอันนี้คือพีคสุดละ ตามนั้นฮะเอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันทุกคน ถึงแล้วจ้าเมืองใหม่ ตรงนี้ห่างจากด่านชายแดน 20 กิโลนะฮะเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ชิดติดกับชายแดนนะครับผม นี่ ในคืนนี้ก็ โอเค ในที่สุดก็มาถึง ตอนนี้สรุปเวลาฮะทุกคน ตี 2พอดีทุกคน ตามนั้นเดี๋ยวเข้าไปเอากุญแจนะฮะแล้วก็ ไม่ไหวละสิ้นสุดการเดินทางทั้งหมด31 ชั่วโมง ข่าวดีก็คือเราจะได้พักผ่อนสักทีหลังจากที่ หวดมานะฮะก็จากนนทบุรีไม่สิจากศิริราชนะฮะก็ นั่นแหละฮะก็30 กว่าชั่วโมงในการเดินทางส่วนข่าวร้ายก็คือคุณออยแฟนพี่พลบอกว่า พรุ่งนี้ล้อหมุน 7:30 6:30 ให้กินข้าวนั่นหมายความว่าจะได้พักผ่อนแค่4 ชั่วโมงพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อฮะไว้รอติดตามกันใน EP หน้านะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามดูไลฟ์สไตล์นะฮะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวหวือหวา แต่มันก็มีแบบ ความมันความบ้าพลังความผิดแผนความอุตสาหะพยายามก็อะไรก็แล้วแต่นะเป็นไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการเดินทางในการที่จะไปเที่ยวเวียดนามนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณยาง Camel ด้วยที่มาสนับสนุนนะฮะให้เดินทางอย่างปลอดภัยออกไปค้นหาค้นพบเส้นทางใหม่ๆนะฮะในแบบของเรากันเองนะครับก็ยางเขาราคาถูกคุ้มค่าไม่แพงนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าผมไม่ไหวแล้วเริ่มเบลอนะฮะท้องไส้ปั่นป่วนนะครับขอพักผ่อนอาบน้ำให้สดชื่นนอนเอาให้หลับสนิทแล้วพรุ่งนี้ไปกันเวียดนามบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ ทุกคนผมไม่คิดว่ามันจะหรูหรามาเอาขนาดนี้ทุกอันแน่เขายกให้เขายกให้เชฟโอ้โหพี่พลสุดยอดโอ้โหนั่งขี้กันเดี๋ยวไปแช่ไปแช่ <laughs> สบายกูแช่น้ำ วิวนาขั้นบันไดนะฮะอันเป็นไฮไลท์ของประเทศเวียดนามที่เห็นปุ๊บทุกคนจะรู้เลยว่าที่นี่คือมูจางจาย